ก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น roam ครบ rank คอน skin และสวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่เกม ROV นั่นเองวันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ beta เวียดนามนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาบอกข่าวสารเกี่ยวกับกับการอัปเดตใหม่นั่นเองนะครับผมนะซึ่งมันเป็นอัปเดตที่ผมก็มันไม่รู้ว่ายังไงผมสำหรับผมมันก็ได้หมดอะแต่ทุกคนผมไม่รู้ทุกคนคิดยังไงนะครับผมนะก็ทุกคนก็น่าจะเห็นชื่อคลิปแล้วนะครับผมนะเป็นการแบบกันเวทนะแต่ว่ามันก็กันเวทได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับผมนะนะก็เดี๋ยวเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่าผมพูดไปอาจจะไม่เห็นภาพไงเดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่านะครับผมเนาะเอาแบทกันละกันนะครับ โอเคนะครับนะก็มาอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับปกตินะครับก็คือแบบว่าถ้าเรามาเวทป่าเนี่ยเวลาเราเกิดมานะครับผมเนี่ยเราก็จะวิ่งไปป่าฝั่งตรงข้ามเลยใช่ป่ะถ้าเราจะแบบไปเวทป่าหรือว่าไปแอบขโมย buff ฟ้า buff แดงอะไรอย่างนี้นะครับผมนะซึ่ง คือการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็คือจะมี buff เนี่ยนี่คือสังเกตนะตอนนี้คือ buff ผมยังไม่มีอะไรนะแต่ถ้าเราเข้าในเขตป่าของฝั่งตรงข้ามนะครับเห็นปะมันจะขึ้น buff นี้มานะครับผมซึ่งไอ้ buff เนี่ยมันจะทำให้เราแบบตีเบาลงนะครับผมนะอันนี้เรื่องจริงนะครับผมนะตีเบาลงผมไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ว่าตีเบาลงนะครับผมนะก็มันดูดิมันจะเป็นบาร์โค้ดอยู่เลยผมก็เลยไม่ไม่มีข้อมูลในณจุดนี้นะครับผมนะโอเคซึ่งเดี๋ยวดูนะตอนนี้คือผมตี damage ร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับผมนะร้อยห้าสิบเอ็ด เดี๋ยวดูนะถ้าผมไปตี buff ฝั่งตัวเอง ตีตัวอะไรเดียว เมื่อกี้ร้อยห้าสิบเอ็ดป่ะถ้าเราตี buff ของตัวเองก็เห็นป่ะร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะก็จะหายไปประมาณ damage ยี่สิบหน่วยนะครับผมนะฮะผมไม่แน่ใจว่าจะมีผลกับฮีโร่หรือเปล่าผมว่าน่าจะมีผลนะครับผมนะกับการตีเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองตีไปจันเดี๋ยว สวัสดีไปจันเพื่อน ผมตีไปจันเข้าเท่าไหร่ ร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับผมนะฮะร้อยสี่สิบสองโอเคประมาณนี้นะครับผมนะค่าผมค่าแม่งเลยแล้วกัน โอเคร้อยสี่สิบเอ็ดร้อยสี่สิบสองนะเดี๋ยวผมจะตีอ่า ไอตัวนี้ เห็นปะ damage ขึ้นสองร้อยเห็นปะคือคือมันค่อนข้างที่จะเวทยากนิดนึงนะครับผมนะเห็นปะสองร้อยสี่คือ คือเวทยากมากแล้วก็แบบ ไปสู้กับฮีโร่ฝั่งตรงข้ามไงยากมากนะเพราะว่า damage เราจะหายนะครับผมนะเอาง่ายคือ ผมไม่แน่ใจว่าเขาปรับมาอย่างนี้มาทำไมวะผมมองว่าเสน่ห์ ROV แม่งหายไปเลยนะครับผมนะแต่ถามว่า มันมันดีไหมนะครับผมสำหรับคนที่เล่นป่าผมบอกว่าคนเล่นป่ามันก็ดีนะครับผมนะแบบว่า มึงมาเวทดีอะไรเงี้ย damage มึงไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับผมนะเออมันก็ทำให้แบบ คนอยากกลับมาเล่นป่าเยอะขึ้นหรือเปล่านะฮะอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าช่วงนี้คือคนแทบไม่อยากเล่นป่าเลยทุกคนเวลาลง rank เลยอะไรเงี้ยนะครับผมนะเออแม่งไม่มีใครเล่นป่าเลยเว้ยคือมันผิดกับช่วงแรกๆอะที่ ROV เพิ่งเปิดแบบโหแย่งกันเล่นป่าแบบชิบหายเลยฮะทุกคนเห็นป่ะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากี่นาที buff นี้ถึงจะหายไปนะครับผมนะ ผมว่าได้ประมาณ สักสี่ถึงห้านาทีป่ะนะครับผมนะเออเพราะว่าช่วงนั้นมันก็เริ่มแบบต้องแบบตีมังกรตีอะไรกันละนะครับผมนะเห็นป่ะคือดูดิคือผมกว่าจะฆ่าได้แต่ดูดิคือแบบมันใช้เวลานานมากเลยนะ แล้วถ้าผมอยู่แบบบริเวณป้อมอ่ะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึง แบบว่าอยู่บริเวณเลนนะอ่ะเลนไม่หายนะเอ้ยเลนหายนะครับผมนะแต่ถ้าเราเข้าป่าปุ๊บติดสัญลักษณ์ทันทีนะครับผมนะนี่เลยเห็นปะ ไอ้นี่คือผมบอกเลยว่า ไม่ค่อยชอบไม่ไม่ชอบจริงอันนี้นะครับผมนะคือลองคิดสภาพดูถ้าเราแบบว่าจะเวทหรือว่าได้ป้อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะก็คือแบบว่าถ้าอยากจะให้ damage ลดก็แอบมาตรงนี้นะครับผมนะดูดิเห็นปะเราบวกกันตรงนี้ก็ได้เปรียบละเห็นปะ เห็นปะโห damage โอ้ damage ไม่มีเลย ไอ้เหี้ยขนาดอาญาเวลสาม combo มั่งสามสี่รอบมั่งไล่ตีกว่าจะตาย โอ้ผมไม่แน่ใจว่ากี่ทีมันจะหายนะเดี๋ยวผมยืนอยู่ในป่า นานๆเลยก็แล้วกันนะครับผมนะเพื่อให้ดูว่ากี่ทีมันจะหายเนาะ ผมบอกเลยว่าเวทป่ายากมากนะแผ่นหน้านะครับผมนะก็เตรียมตัวได้เลยนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาเข้าจริงหรือเปล่านะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบ ช่องโหว่มันเยอะเกินอะแล้วแบบ อะไรอย่างงี้มันค่อนข้างที่ ไม่ค่อยดีนะผมว่านะเออ <laughs> เออเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะเขาอัพจะอัปเดตเข้ามาจริงๆหรือเปล่านะครับผมนะอันนี้ อันนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะฮะมันก็อยู่แค่เซิร์ฟ beta อยู่นะครับผมเนาะ อย่างเงี้ย คือง่ายๆถ้าเราไปฆ่าดักฆ่าป่าไปเวทอะไรเงี้ยก็ เราจะเสียเปรียบนะครับผมนะเอาง่ายๆคือว่าต้นเกมอะ ถ้าเราไปเวทอะเราเสียเปรียบแน่นะครับผมนะนอกจากดาร์ฟฮีโร่เราจะได้เปรียบจริงๆนะครับผมนะผมบอกเลย อย่างนี้ อ่านี่หายแล้วนะครับนะสี่นาทีนะครับผมนะ buff อันนี้จะอยู่สี่นาทีนะคือสี่นาทีปุ๊บหายเลยนะครับผมนะโอเคมันก็นานอยู่นะคือมันเอาง่ายคือมันให้ให้มันให้โอกาสป่าเราได้ฟาร์มอ่ะเออเวลาถ้าเราเล่นป่าอย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสได้ฟาร์มนะครับผมนะสมมติว่า เราเอาตัวแบบแพ้ทางมาหรือเอาตัวเอาง่ายมันเอื้ออำนวยอยู่นะมันเอื้ออำนวยแบบพวกตัวที่แบบ ไม่ควรเอามาฟาร์มมาฟาร์มได้เอา get ป่ะฝั่งนู้นจะเวทไม่ได้นะครับผมอย่างเช่นแบบพวก กาลีเงี้ยกาลีนะครับผมนะที่มันปิด creep ได้ไวอยู่นะครับผมนะแล้วก็ โดน gank ยากอะไรเงี้ยไม่ใช่โดน gank ยากคือแบบว่าโดนเวทยากเงี้ยเพราะว่ามันมี buff อันนี้เข้ามามันก็ช่วยได้นะมันผมว่ามันน่าจะเอื้อให้ป่าเล่นง่ายขึ้นนะครับผมนะให้ป่ามีความหลากหลายนะผมว่านะ patch หน้า แต่มันก็คงไม่ไม่มีหรอกนะครับผมนะความหลากหลายอะไรเลอะเทอะนะครับผมนะคนเขาจะเล่นแบบตัว meta กันนะครับผมนะเกมนี้ เกมนี้คนก็เล่นเน้น meta กันหมดแหละ โอเคฮะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับนะก็ถือว่าอัปเดตข่าวสารเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะก็ไม่น่ามีอะไรเดี๋ยวดู item นี้มีอะไรอัปเดตมาใหม่หรือเปล่า item ไม่มีนะครับผมนะ เวทก็ไม่มีครับผม ไม่มีฮะ โอ้ไม่มีผมอยากให้มีรองเท้า damage วะจริงปะเออ โอเคฮะก็สิ่งที่จะมีอัปเดตอีกนะครับนั่นก็คือร่างคองนะครับทุกคนก็น่าจะรู้แล้วอันนี้นะครับผมนะเดี๋ยว นี่ฆ่ามันเลย คองใหญ่นะคองสิบห้าทีนะครับผมนะเขาจะปรับนะครับผมนะคือแบบว่าไม่มีคองตัวใหญ่เดินแล้วนะเวลาเราฆ่าได้นะปกติจะมีคองตัวใหญ่เดินมานะเวลาเราฆ่าได้แต่ว่านี่เขาจะเปลี่ยนเป็น Vanguard แทนนะครับผมนะผมมองว่าผมชอบ Vanguard เอ้ยผมชอบคองตัวใหญ่มากกว่านะยิงมันมีโอกาสดันป้อมได้มากกว่า แล้วเลือดมันเยอะแต่ Vanguard ผมไม่แน่ใจว่าเลือดมันจะเยอะหรือเปล่าแต่ว่า Vanguard สามารถที่จะ stun ป้อมได้นะครับอันนี้ แต่ผมมองว่าคองก็ยังดีกว่าอยู่ดี <laughs> เออคองตัวใหญ่อะเวลามันเดินมา เนี่ย เนี่ยเลยสี่ทีแล้วก็สามารถเดินเบียดป่าได้ตามปกติแล้วเนาะ นี่ เออสำหรับอ่าพานิชก็อัปเดตใหม่นะครับผมนะก็จะ cooldown เพียงหกวิมั้งนะครับถ้าเราได้ kill เฮ้ยมันแก้เลี่ยงวะเดี๋ยวลองดูดิ ผมว่ามันโกงไปนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลอง execute กันดีกว่านะครับผมว่า มัน โอ้ยเชียร์ไม่ตายเลย <laughs> กดไม่ทัน สักตัว เฮ้ยกูจะตายก่อนนะเนี่ย เนี่ยเออหายนะครับเออมันยังไม่หายนะครับผมนะก็คือแบบว่ายัง cooldown หกวิเหมือนเดิมนะครับผม เอากดไม่ทันนะถ้าเรากดไม่ทันนะครับผมมันก็จะแบบ cooldown หกสิบวิตามปกตินะครับผมนะจากเก้าสิบป่ะเก้าสิบปรับมาเหลือหกสิบก็ถือว่ายังเร็วขึ้นกว่าดีอยู่ดีนะเพราะว่า เออเกมนี้มันจะแบบพยายามปรับให้คนใช้มากขึ้นนะครับอะไรที่คนไม่ใช้มันก็จะปรับให้มีคนใช้นะอย่างเช่นแบบ execute แทบไม่มีคนใช้นะ rank สูงมันก็จะแบบใช้แต่ flicker เอาไว้หนีกันนะครับผมนะแต่อันนี้ก็ปรับมาใหม่ก็อาจจะแบบ มีคนใช้เยอะขึ้นหรือเปล่านะครับผมนะอันนี้โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะคิดเห็นกันยังไงกับการอัปเดตใหม่นะครับเกี่ยวกับการไม่ให้เวทป่านะครับผมนะมันก็ มันก็ดีสำหรับคนเล่นป่านะเอาจริงๆนะครับผมนะอันนี้แต่ว่าคนที่แบบผู้เล่นปกติอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเพราะว่า <laughs> มันเวทไม่ได้อะขโมย buff ก็ลำบากอะเออนะครับผมนะก็ bye ผม